สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านครูอ้นนะครับ เป็นสถานที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้นะครับพวกผมก็จะมา ดูว่ารอบๆเป็นยังไงก็ จากการที่เดินทางผ่านมาแล้วก็เห็นได้ว่ามีต้นไม้ล้อมรอบมากครับ แล้วก็ส่วนทางนู้นก็จะเป็นเรือนไหนครับ ทางนู้นเพื่อนๆเขากำลังทานอาหารอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
แล้วผู้ร้ายเป็นไงผู้ร้ายแอบหลังเสายังโดนนะพระเอกหลบหลังต้นหญ้ายิงไม่โดน
ครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆกำลังช่วยกันจัดอาหารอยู่ครับ
ยอดหญ้าเหรอครับหลบหลังยอดหญ้าเหรอครับ ตำรวจเขาขึ้นรถโฟล์คลิงอะครับ
กูครับ
ย่ามันบังกระสุนครับ
ครับ สนุกกันไหม
หญ้า
ยิงไม่ได้
ไม่ตาย
เงียบ
หนวกหู
แล้วพอพระเอกฆ่าผู้ร้ายตายหมดใครมา
ก็ วันนี้เราก็มาพัก
นางเอก
ตำรวจมา
ผ่อนกันอยู่นะครับ
มาตำรวจ มาทีหลัง
เรา วันนี้เรามาดูชั้นชมวิวกัน
ตำรวจมา ตำรวจไม่ต้องสู้เลยตำรวจมาถึงมาเก็บศพ
ไป
ตำรวจมาช้า
ตำรวจ
กตัญญูเหรอครับ
มาพร้อมโลกตามอยู่เก็บศพ
ด้านบนนะครับก็จะเป็นที่ชมวิวหรือเปล่า น่าจะใช่ ดูกันนะครับดู โอ้ย น่ากลัวมากเลย ก็ถ้าดูจากบริเวณนี้ครับเราก็จะเห็นพื้นที่รอบๆ แล้วก็ ทางนั้นก็จะเป็นสระ น้ำนะครับที่มีปลามากมายอย่างเช่นปลาคาร์ฟปลาตะเพียนต่างๆปลาช่อนครับด้านล่างก็จะเป็นเพื่อนๆกำลังวาดรูปอยู่ครับ ก็ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านเรือนครับ
คุณนะ แม่นบ่ล่ะ
ใช่ครับ
ตรงนั้นเป็นอะไร
เป็นบ่อน้ำครับ
มีอะไร
มีปลา
มีอะไรอีก
มีจุลินทรีย์
มีอะไรครับ
แล้วก็ จากมุมนี้สูงได้ประมาณ 2-3 เมตร
ถึงครับ
ถึง
เมตรครับ
ที่กะดูด้วยสายตาครับ อ๋อตอนนั้นตรงนั้น khrupom ก็กำลัง ดูว่าข้างบนเป็นยังไงครับพี่เจมส์ครับ khrupom ครับ รู้สึกไงครับ เยี่ยมโอ้โห ครับ ครับก็ ตอนนี้ครับ เราก็จะขอจบการรายงานแค่นี้ครับขอบคุณครับ